กรรมดีที่เรายังทำไม่ถึง นะ หรือยังไม่เคยทำ ควรกระทำซะ นะทานที่เรายังไม่เคยให้ ก็ควรทำให้เกิดซะ อภัยทาน ที่มีแก่ผู้ใด ที่ผูกจิตอาฆาตแก่ผู้ใด จงกระทำซะอย่าได้ผูกจิตเพราะนั่นแหละ เมื่อถึงเวลา มันจะมาให้ผลเรา มาดึงลา พอเราจะเข้าถึงฝั่ง นะ อย่าได้มีการผูกจิตกับใคร หากถ้ามี ในขณะ สมาธิบังเกิดใจมันตั้งมั่น ให้ระลึกถึงผู้นั้น นะให้บุญกุศลนั้นไปด้วยการเอาโหสิกรรมเป็นอภัยทาน นะ อภัยทานนี้ เมื่ออภัยได้บุคคลผู้นั้นจะเข้าถึงศีลได้ง่าย สมาธิก็จะเกิดอยู่ตลอดก็เพราะว่าใจมันสงบนั่นเอง นะที่ใจไม่สงบก็เพราะว่ามีเวรภัย มีอาฆาตพยาบาทผูกจิตกับผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา หาความสงบ นะความสุขใจ ไม่ได้ก็เพราะเหตุเช่นนี้ นี่คืออุปสรรค นะไม่ว่าโยมจะชนะใครมาเป็นร้อยเป็นพัน ก็ยังไม่เรียกว่าเป็นชัยชนะที่แท้จริง เพราะผู้ชนะย่อมก่อเวร แต่ถ้าผู้ใด เอาชนะใจตนเองชนะอารมณ์ตัวเองได้ แห่งไฟโทสะโมหะ แห่งความหลงได้ นี่แหละคือชัยชนะที่แท้จริง นะ โยมก็จะไม่ต้องรบกับอะไรอีก นะ มีแต่ความสุขกายสุขใจอย่างเดียวมีแต่ความพอใจในความเพียร เขาเอาความเพียรนี่แหละเป็นพลัง แห่งไฟธาตุเตโชเผาผลาญกิเลสที่มันเผาผลาญเรามาเนิ่นนาน นะ เมื่อเรามีไฟแห่งกุศลมากกว่า นะ โยมย่อมทำลาย นะกิเลสตัณหาให้เผาให้มันพังไปได้